สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ท่านกำลังอยู่กับช่อง Nimda Variety ใกล้จะวันหยุดยาวเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่วางแผนการเดินทางเดี๋ยวมาฟังคลิปนี้ค่ะ โดยเฉพาะท่านที่กำลังจะเดินทางมาที่ถนนสายมิตรภาพ หรือทางภาคอีสานนะคะ แววว่าสงกรานต์รอบนี้เนี่ยจะมีการเดินทางหนาแน่นมากขึ้น ใครที่ไม่อยากจะอยู่บนถนนข้ามวันข้ามคืนนะคะ เดี๋ยวมาฟังคลิปนี้กันดูค่ะ และที่พลาดไม่ได้นะคะ ก็คือมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก บางปะอินโคราชที่หลายๆคนอยากจะขึ้นไปใช้บริการนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า location จะไปขึ้นตรงไหนไปลงตรงไหนนะคะ และที่สำคัญต้องรู้กฎกติกาขึ้นวันไหนลงวันไหนด้วยนะคะ โดยตอนนี้นะคะ กรมทางหลวงเองก็เตรียมความพร้อม ก็คือบนมอเตอร์เวย์เนี่ยก็จะมีเต็นท์ให้บริการแล้วก็หน่วยกู้ภัยด้วย แต่ว่าในส่วนของรถสุขาภิบาลเคลื่อนที่แอดไม่แน่ใจนะว่าจะมีหรือเปล่านะคะ ฉะนั้นควรที่จะจัดการปวดหนักปวดเบาของท่านให้เรียบร้อย และที่สำคัญเช็ครถเช็คน้ำมันก่อนที่จะเข้าสู่ทางมอเตอร์เวย์ดีที่สุดค่ะ โดยความสะดวกการเดินทางของประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี หกสี่ นี้นะคะ รัฐบาลก็ได้มีนโยบายให้เปิดใช้ทางหลวงมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก นะคะ หรือบางปะอินโคราชเป็นบางช่วงก่อน ก็คือช่วงที่จะเปิดก็เป็นทางลอยฟ้ามอเตอร์เวย์ระยะทาง สามสิบห้า กิโลเมตร ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้ล้างทำความสะอาดพร้อมกำหนดให้ใช้เส้นทางด้านขาเข้าฝั่งกรุงเทพนะคะ สองช่องทางจาก สี่ ช่องทางจราจรนะคะโดยจัดเดินรถเป็นแบบวันเวย์นะคะ หรือทางเดียวระบายรถขาออกจากกรุงเทพในวันที่ แปด เมษายน ถึง สิบสาม เมษายน และระบายรถจากต่างจังหวัดเข้าไปกรุงเทพเนี่ยวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเก้า เมษายนค่ะ ส่วนอีกสองช่องทางฝั่งขาออกกรุงเทพหรือฝั่งด้านเขื่อนลำตะคองนะคะ ปิดห้ามใช้ทางนะคะ โดยกำหนดเป็นเลนเซอร์วิส ตั้งเต็นท์ดูแลบริการประชาชน เนื่องจากอยู่ในเขตพื้นที่อ่อนไหวใกล้เรือนจำคลองบางไผ่ ซึ่งยังก่อสร้างอุโมงค์ครอบไม่แล้วเสร็จนะคะ โดยทางขึ้นลง สอง จุดนะคะ มีการจัดวันเวย์ขาออกวันที่ แปด ถึง สิบสาม เมษายน ขึ้นบริเวณบ้านบ่อทอง ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา จุดตัดทางแยกบนถนนมิตรภาพ กิโลเมตรที่ หกสิบห้า กับมอเตอร์เวย์สายบางปะอินถึงนครราชสีมานะคะ เอ่อ เป็นพื้นที่ตอนที่ ยี่สิบสี่ จะใช้โครงสร้างจากจุดกลับรถทางเข้าจากถนนมิตรภาพกิโลเมตรที่ หกสิบห้า แล้วมีทางเชื่อมอีกประมาณ ห้าร้อย เมตร ซึ่งกำลังก่อสร้างมาต่อมอเตอร์เวย์ระดับดินวิ่งไปประมาณ สี่ กิโลเมตรนะคะ ก่อนขึ้นทางยกระดับ โดยมาลงที่จุดที่สอง ทางต่างระดับสีคิ้ว อำเภอสีคิ้วนะคะ ทางหลวงหมายเลข สองสี่ ตัดกับทางหลวงหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง ก็คือเส้นทางสีคิ้วถึงเชียงคาน ช่วงกิโลเมตรที่ หกบวกหนึ่งศูนย์ศูนย์ ของถนนมิตรภาพ และมอเตอร์เวย์พื้นที่ตอนที่ สามสิบเจ็ด บริเวณทางแยกต่างระดับสีคิ้ว สำหรับกฎกติกาการขึ้นไปใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์สายบางปะอินโคราชนะคะ ก็คือต้องเป็นรถสี่ล้อเท่านั้นนะ และพอขึ้นไปแล้วเนี่ยก็ห้ามจอดรถเซลฟี่ค่ะ เพราะเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุได้ และก็อย่าลืมดูแลยวดยานพาหนะของท่านให้อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ เพราะทุกคนนะคะ เชื่อว่าคงอยากจะหนีรถติดจากช่วงลำตะคอง พอไปขึ้นมอเตอร์เวย์เจอรถเสียนี่แย่เข้าไปใหญ่เลยนะคะ ส่วนทางขาออกหรือขาเข้าทางฝั่งสีคิ้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ทับซ้อนกับด่านเก็บค่าผ่านทาง ซึ่งอยู่ในสัญญา พี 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 หรืองาน โอ แอนด์ เอ็ม เล็กน้อย ซึ่งจะทำจุดเชื่อมต่อให้เข้ากับถนนเลียบมอเตอร์เวย์ในปัจจุบันซึ่งก่อสร้างเสร็จแล้ว ขาออกมุ่งหน้าโคราช จะต้องวนเข้าต่างระดับสีคิ้ว เพื่อมุ่งหน้ามาที่ตำแหน่งก่อสร้างด่านสีคิ้ว และวกกลับตามถนนชั่วคราวนะคะ เพื่อเข้าสู่ถนนเลียบมอเตอร์เวย์ และออกสู่ถนนสองศูนย์หนึ่ง เพื่อมุ่งหน้าไปโคราชบุรีรัมย์ชัยภูมิค่ะ ส่วนขาเข้าก็คือมุ่งหน้ากรุงเทพนะคะ จะต้องมาจากถนน สองศูนย์หนึ่ง จากฝั่งด่านขุนทด มุ่งหน้าสีคิ้วแล้วเข้าสู่ถนนเลียบมอเตอร์เวย์ มุ่งหน้าไปที่ด่านสีคิ้วและกลับรถเข้าสู่ต่างระดับสีคิ้ว สำหรับ location การขึ้นลงนะคะ แอดก็จะแชร์ไว้ใต้คลิปนี้ และถ้าใครอยากจะอ่านข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็จะมีแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ โดยท่านก็สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดได้ สำหรับใครนะคะที่จะมุ่งหน้ามาที่ถนนมิตรภาพหรือทางหลวงหมายเลขสองนะคะ ก็คือตลอดระยะทางถ้ามาจากโคราช ขอนแก่นมาอุดรหนองคาย จะมีการปรับปรุงถนนเป็นระยะระยะนะคะ ถ้าท่านจะเดินทางยังไงก็ขอให้วางแผนการเดินทางด้วยนะคะ ส่วนตัวแอดเอง เดี๋ยววันที่เดินทางนะคะ จะแชร์คลิปของถนนทางหลวงหมายเลขสองให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าแอดก็จะเดินทางเหมือนกัน แต่ว่าจะเดินทางสวนทางกับคนที่จะมาทางภาคอีสานนะคะ อย่างคลิปที่ท่านกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นทางเลี่ยงเมืองของจังหวัดอุดรธานีทางด้านฝั่งตะวันออก ก็คือใครที่จะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดหนองคาย ต้องขับรถมาผ่านที่จังหวัดอุดรก่อนนะคะ แอดขอเตือนว่าถ้าท่านจะมาทางเลี่ยงเมืองทางทิศตะวันออก ก็คือสมมุติว่าท่านมาถึงสี่แยกบ้านจันทร์เสร็จแล้วนะคะ ตรงไปจะเข้าในเมืองเลี้ยวซ้ายจะไปทางจังหวัดหนองบัวลำพู เลี้ยวขวาจะสามารถเดินทางไปจังหวัดสกลนคร โดยเฉพาะพี่น้องที่จะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดหนองคายนะคะ แล้วอยากออกทางเลี่ยงเมืองทางฝั่งตะวันออก ก็คือทางฝั่งสันตพลนะคะ ฝั่งบิ๊กซี ท่านจะมาเจอถนนสภาพแบบนี้ก็คือกำลังขยายถนนเป็นหกเลนแบบคอนกรีต ระยะทางประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะคะ กว่าท่านจะไปถึงแยกที่จะ เลี้ยวขวาไปหนองคาย สภาพการจราจรถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ช่วงเทศกาลก็ยังติดนะคะ ก็คือถ้าสมมุติท่านมาถึงแยกบ้านจันทร์แล้ว สามารถที่จะเลี่ยงเมืองไปทางทิศตะวันตกก็คือมุ่งไปทางจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะโทษทีแล้วก็เลี้ยวขวาเลียบไปเรื่อยๆนะคะ ก็สามารถที่จะมีทางออกไปจังหวัดหนองคายได้ อาจจะอ้อมไปนิดนึง แต่ก็สามารถไปได้เรื่อยๆนะคะ หรือถ้าท่านเดินทางตอนกลางคืนนะคะ จราจรก็ไม่ไม่ติดขัดแล้วค่ะ แต่ว่ามันจะอันตรายตรงที่ว่าเขากั้นถนนเดี๋ยวแคบเดี๋ยวกว้าง ซึ่งบางทีไฟส่องสว่างอาจจะไม่เพียงพอ ก็ต้องใช้สติในการขับรถนิดนึงนะคะ หรืออีกเส้นทางหนึ่งนะคะ ท่านที่จะเดินทางไปหนองคายก็สามารถตรงเข้าไปในเมืองอุดรก็ได้ ก็คือตรงเข้าไปตามถนนทหารนะคะ ตรงไปเรื่อยๆก็จะสามารถไปทะลุทางออกไปที่จังหวัดหนองคาย แต่ความเร็วรถต้องไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เพราะว่ามีกล้องตรวจจับความเร็วด้วยนะคะ แล้วก็ส่งปรับจริงค่ะ ส่วนท่านที่จะเดินทางไปสกลนครส่วนมากก็จะใช้ทางลัดจากอำเภอกุมภวาปีไปยิงเข้าที่อำเภอหนองหานไปสู่อำเภอสว่างแดนดิน ไปจังหวัดสกลนคร ไปจังหวัดนครพนม ไปจังหวัดบึงกาฬก็ได้นะคะ เส้นทางนั้น และก็ยังสามารถมุ่งหน้าตรงไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ถ้าท่านมาจากทางขอนแก่น ก็คือเตรียมเลี้ยวขวาไปมุ่งหน้าสู่อำเภอกุมภวาปีนะคะ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆ จะมีป้ายบอกทางตลอดนะคะ ว่าเป็นทางลัดช่วงเทศกาล ก็สามารถเลี้ยวซ้ายไปทางจังหวัดสกลนคร นครพนมบึงกาฬก็ได้ หรือถ้าตรงไปก็จะเป็นจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งถนนจะเป็นเลนสวน และถ้าขับรถตอนกลางคืนก็ให้ใช้ความระมัดระวังด้วยค่ะ ตอนที่แอดเดินทางไปสกลนครก็มีการสร้างเป็นระยะระยะ ตอนนี้น่าจะใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเป็นการขยายขยายถนนช่วงอุดรไปจังหวัดสกลนคร ส่วนทางด้านจังหวัดหนองคายนะคะ ก็จะมีเลี้ยวซ้ายที่จะไปทางสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะ ก็มีการสร้างทางเลี่ยงเมืองก็คือขยายถนน มีการก่อสร้างอยู่ตรงนั้น ถ้าหากท่านไปในเวลากลางคืนก็ขอให้ระมัดระวังนิดนึง แต่ถ้าสมมุติท่านตรงเข้าไปในเมืองไม่น่ามีปัญหานะคะ เพราะว่าโอ้สปอตไลท์ใหญ่มาก ถนนกว้างมากนะคะ ของจังหวัดหนองคาย สำหรับใครนะคะที่มีข้อมูลว่าเส้นทางโน้นเส้นทางนี้มีการก่อสร้าง ก็สามารถมาแชร์แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ช่วยกันแบ่งปันเดินทางให้สะดวกปลอดภัยยิ่งขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ขอย้ำอีกนิดนึงนะคะสำหรับท่านที่อยากจะใช้บริการมอเตอร์เวย์สายบางปะอินโคราชนะคะ ทั้งขาเข้าขาออกจากปากช่อง หรือจากทางฝั่งสีคิ้วนะคะ จะมี location แปะให้ใต้คลิปนี้ ท่านสามารถคลิกเข้าไปแล้วก็ตั้งเพื่อที่จะไปขึ้นมอเตอร์เวย์ให้ถูกต้องถูกจุดได้ค่ะ และสำหรับท่านไหนนะคะ ที่อยากจะเห็นบรรยากาศของถนนมิตรภาพก่อนที่จะเดินทาง เดี๋ยวแอดจะแชร์คลิปให้ดูนะคะ เพราะว่าแอดจะเดินทางเหลื่อมกับท่านก่อน สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ และหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านที่กำลังจะกลับบ้าน ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอย้ำอีกนิดนึงนะคะสำหรับใครที่จะเดินทางใครที่เป็นนักปาดนักเบียดนะคะตอนนี้มีการเตือนออกมาแล้วนะว่าเขามีกล้องจับแล้วก็จะจับปรับอย่างแน่นอนนะคะโดยเฉพาะช่วงเทศกาลสงกรานต์เพราะว่ามันจะยิ่งทำให้จราจรติดขัดมากยิ่งขึ้นค่ะ เดินทางไปเรื่อยๆโดยรักษากฎกติกาดีกว่านะคะแล้วก็อย่าลืมความเร็วรถด้วยนะคะอย่าเกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถวิ่งได้เป็นบางเส้นทางเท่านั้นค่ะ เก่งที่ไหนก็เก่งได้นะคะแต่อย่าเก่งบนถนนเลยค่ะแค่ปาดหน้ากันนิดเดียวทุกวันนี้ก็เป็นไข้โป้งกันก็มากมายเหลือเกินนะคะสู้เก็บชีวิตที่มีค่าของเรากลับไปหาคนที่รักเรารอเราอยู่ที่บ้านดีกว่าค่ะขอบคุณอีกครั้งนะคะที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ